ตั้งใจเรียนป่ะลูก
ตั้ง
หืม เราพยายามสอนให้เต็มที่ทุกอย่างก็ต้องมีความอดทนทั้งนั้น เรื่องการปั่นจักรยานก็สอนแกทุกวันให้แกอดทนต้องผ่านไปให้ได้ว่าคนที่ได้แชมป์มาไม่ง่ายๆ พยายามนะลูกเพราะชีวิตคนเราไม่ได้อยู่แค่นี้ต่อไปก็ต้องใช้ชีวิตอีกโตขึ้นไปอีกถ้าไม่อดทนตอนนี้ต่อไปเราจะลำบาก
ความอดทนคือความมุ่งมั่นและเพียรพยายาม
ก็พยายามให้แกดูว่าพระองค์ท่านทรงงานยังไงอันนั้นแหละคือความอดทนเพียรพยายาม ให้ได้ทักเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านก็ยังดี